สิบเก้า รายชื่อของที่ที่หลุดออกมาว่าอาจจะเป็นรายชื่อของสวที่เข้ารอบแล้ว ที่เป็นตัวย่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อครับ
เขาเขามาได้ไงร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
คือมันมีรายชื่อเปิดเผยออกมาครับจาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตว่าจะให้คุณยิ่งชีพพูดก่อน เพราะว่าข้อเท็จจริงคุณยิ่งชีพในทางปฏิบัติเนี่ยจะรู้มากกว่าผม
แล้วเดี๋ยวผมตอบด้วยแล้วเดี๋ยวผมตอบด้วย
ผมเนี่ยจะพูดแล้วแล้วผมจะตอบในเชิงวิชาการว่ามันผิดมันเข้ามาตราไหนไม่ไม่
เดี๋ยวผมพูดก่อนแล้วอาจารย์นะครับผมครับ
เอางี้ก่อนอ่าโอเคโอเคโอเค
ครับผมก็เรากำลังจะเลือกสวระดับอำเภอนะครับ ด้วยระบบใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าระบบนี้จะดีไหม มันจะมีปัญหาไหม แล้วมันจะออกมายังไงนะครับ ตอนนี้มีข้อกังวลสัก สองสาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือว่าโอเคชัดเจนแหละว่ามีน่าจะมีการจัดตั้งหรือหัวกันหรือว่าเกณฑ์คนมาสมัครนะครับ ทีนี้เนี่ยคนที่ถูกเกณฑ์มาเขาจะได้เข้าไปเลือกในวันที่ เก้า นี้นะครับ แล้วถ้ามีการตัดสิทธิ์ภายหลัง มีการไปตรวจสอบภายหลัง พบว่าคนเหล่านี้ไม่ควรมีคุณสมบัติที่จะสมัครได้นะครับ แต่คะแนนโหวตมันโหวตไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเห็นว่ากกต.ต้องตรวจสอบคุณสมบัติ และข้อร้องเรียนทั้งหลายว่าใครสมัครได้สมัครไม่ได้ ใครเกณฑ์ใครหัวใครจ้างมาเนี่ยให้เสร็จก่อนวันอาทิตย์นะครับ และคนที่ไม่มีคุณสมบัติไม่ควรจะสมัครได้ก็ต้องไม่เดินเข้าไปเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอในวันอาทิตย์ที่เก้านี้นะครับ ประเด็นต่อไปก็คือประเด็นที่มีผู้สมัครจำนวนน้อยนะครับ ผู้สมัครจำนวนน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดของผู้สมัคร และไม่ได้เป็นความผิดของประชาชนนะครับ จะบอกว่าเป็นความผิดของระบบก็ครึ่งหนึ่ง และเป็นความผิดของผู้บังคับใช้ระบบก็คือกกต.ก็ครึ่งหนึ่งที่ทำให้คนเข้าถึงระบบการสมัครนี้ไม่ได้นะครับ พอคนสมัครน้อยเนี่ยทำให้ มีหลายอำเภอที่มีคนสมัครกลุ่มเดียว ซึ่งอาจจะเป็นสมัครแค่คนเดียวหรือสมัครสองคนหรือสามคนในกลุ่มนั้นนะครับกกต.ล่าสุดอธิบายว่าอำเภอเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถเลือกไขว้ได้ ทำให้ผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย จะตกไปเลยนะครับ โดยที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไร และเขาก็ไม่ได้ไม่เหมาะสมที่จะเป็นสว แต่เขาตกเพราะระบบ คือคนอื่นมันไม่สมัคร กลุ่มอื่นไม่ได้สมัครมาก็เลยเลือกไขว้ไม่ได้แล้วก็ตกไป อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ และเราอยากจะเห็นกกต.พยายามหาทางออกทางอื่นด้วยนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือว่า ผู้สมัครหลายท่าน ผมเกรงว่าผู้สมัครหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า เมื่อผ่านรอบการเลือกกันเองแล้วเนี่ยจะต้องไปเลือกไขว้กับกลุ่มอาชีพอื่น และในการเลือกไขว้เนี่ย จำเป็นที่จะต้องได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนทุกคน นะครับ คือผู้สมัครจำนวนมากเนี่ยยังเข้าใจว่าระบบการเลือกเนี่ยคือการเลือกกันเองของผู้สมัครนะครับ ก็จะทำการบ้านในกลุ่มไป ถ้ามีสามคนในกลุ่มในกลุ่มมีสามคนนะครับ ผมคุยกับผู้สมัครท่านหนึ่งเมื่อสองวันก่อน เขายังเข้าใจว่ามีสามคนนี้เขาไม่ต้องไปวันที่เก้า เพราะเพราะเขาเข้าใจว่ามันผ่านเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังยังมีความไม่เข้าใจอยู่มากนะครับ และถ้าเขาไม่ได้ไปเขาตกนะฮะ ยังไงเสียแม้ว่าจะมีคนน้อยแค่ไหนก็ต้องไปนะครับ ทีนี้ไปถึงเนี่ยถ้าไม่เกินห้าคนเนี่ยไม่ต้องเลือกกันเอง แต่ว่าต้องไปเลือกไขว้นะครับ และความสำคัญคือเลือกไขว้ทุกคนต้องได้คะแนน ถ้าใครไม่ได้คะแนน แม้ในกลุ่มนั้นจะมีแค่คนเดียวหรือมีแค่สองคน ก็จะเข้ารอบไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อกังวลมาก เพราะว่าผู้สมัครส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไม่ได้รู้จักกับผู้สมัครกลุ่มอื่น แม้จะอยู่ในอำเภอเดียวกัน แต่ไม่เคยทำอาชีพด้วยกัน ไม่ได้ทำงานร่วมกัน ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน ก็ไม่รู้ว่าผู้สมัครกลุ่มอื่นนั้นน่าเลือกหรือไม่น่าเลือก นะครับ โดย common sense เนี่ย เมื่อมันมีรายชื่อมาให้เราเลือกแล้วมันน้อยเนี่ย มันอาจจะมีกลุ่มละคนกลุ่มละสองคนเนี่ย เมื่อเราไม่รู้จักเขาเลยเนี่ย โดย common sense เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะไม่เลือก ก็คือไม่ได้ออกเสียง เพราะไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ไม่รู้ว่าแต่ละคนดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ แต่ถ้าผู้สมัครทุกคนทำแบบนี้เนี่ย สุดท้ายมันจะไม่มีใครเข้าจังหวัด <laughs> รอบจังหวัดมันจะไม่เหลือใครเลย และสาเหตุที่ทุกทุกคนตกรอบเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าใครไม่เหมาะสมที่จะเป็นสว แต่เป็นเพราะว่าระบบการเลือกไขว้มันให้ข้อมูลผู้สมัครไม่เพียงพอนะครับ อันนี้เนี่ยจึงเป็นข้อกังวลในปัจจุบันนะครับ แล้วก็อยากจะฝากไปยังกกตที่จะเร่งทำความเข้าใจกับผู้สมัครทุกคนนะครับ และฝากผู้สมัครทุกท่านนะครับ ให้ทำการบ้านไปก่อน ว่าในอำเภอหนึ่งเนี่ย ตอนนี้อำเภอหนึ่งคนไม่เยอะนะครับ บางอำเภอมี ยี่สิบถึงสามสิบ คน อยู่ในวิสัยที่พอจะทำการบ้านได้นะครับ ต้องรบกวนพี่ๆทำการบ้านไปก่อน แล้วพอไปถึงไปจับสลากเลือกไขว้ เราก็จะรู้ว่าคนที่เราได้เลือกนั้นเนี่ย น่าเลือกหรือไม่น่าเลือกอย่างไรนะครับ แล้วพอเราออกเสียงไปเนี่ย เขาก็จะได้พากันเข้าไปนะครับ ถ้าไม่น่าเลือกจริงก็ไม่ต้องเลือก แต่ถ้าพอใช้ได้ต้องช่วยออกเสียงหน่อยนะครับ ถ้าทุกคนไม่มั่นใจไม่ได้ทำการบ้านมาอ่านข้อมูลอ่านข้อมูลแล้วไม่รู้ จึงไม่ออกเสียงกันเนี่ย สุดท้ายมันก็จะไม่มีใครเข้ารอบจังหวัด แล้วรอบจังหวัดมันก็จะเป็นเหมือนรอบอำเภอ ก็คือว่าคนมันไม่พอ คนมันไม่พอที่มันจะเลือกได้ แล้วก็จะตกรอบจังหวัดกันโดยที่ไม่ได้เป็นความผิดของผู้สมัคร แต่เป็นเพราะคนมันไม่พอนะครับ
อาจารย์ปริญญามีอะไรเสนอไหมคะ
ครับ ความจริงข้อที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนะครับ คือกกตเคยคาดหมายว่าจะมีผู้สมัครประมาณแสนคน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมีที่สมัครกันแค่ สี่หมื่นห้าพัน คน ความจริงถ้าหากคิดตามตัวเลขตามระบบการเลือกเนี่ยทุกอำเภอนะครับ ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเนี่ยจะได้สามคน ใช่ไหมครับ ที่หนึ่งที่สามก็ไปอำเภอละหกสิบคน คูณ เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอในกรุงเทพห้าสิบเขตด้วยนะฮะ ตัวเลขคือ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ คน งั้นตัวเลขมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ปัญหาของเรื่องคือจังหวัดและอำเภอที่มีผู้สมัครต่ำกว่าจำนวนคนจะเข้ารอบเนี่ยจะมีเกิดขึ้นหลายอำเภอ จะแก้ปัญหาอย่างไร ขณะนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับว่ากกตมีแนวโน้มว่าจะตัดสิทธิ์ เพราะคนไม่มีการเลือกไขว้ในบางอำเภอ ดังนั้นจึงตกจึงตัดสิทธิ์เลย อันเนี้ยผมเรียนว่าประการพื้นฐานสำคัญที่สุด การเลือกสวนั้นไม่ใช่การเลือกเจ้าหน้าที่กกต แต่เป็นการเลือกผู้แทนปวงชนชาวไทย และผู้สมัครทุกคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ หลักสิทธิเสรีภาพก็คือว่าการตีความกฎหมายนั้นต้องตีความเป็นในทางให้สิทธิ์ ไม่ใช่การตัดสิทธิ์ ตราบใดที่เขายังไม่ได้เป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสว ยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าเป็นสว เขายังเป็นประชาชน นั้นการตีความต้องตีความไปในทางให้สิทธิ์ ไม่ใช่จำกัดสิทธิ์ ดังเช่นที่กกตทำอยู่ อย่างต่อเนื่องตลอดมา ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่ไม่ใช่การรับสมัครเจ้าหน้าที่กกต.เป็นการเปิดกว้างให้ผู้ซึ่งอาสาจะเข้ามาตามระบบ ที่กำหนดไว้ในพรบการได้มาซึ่งสวนะครับดังนั้นหลักคือความจริงมาตรา สี่สิบ นะครับ ของพรบการได้มาซึ่งสวก็เขียนไว้ ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับว่าถ้าหากว่าในกลุ่มคือรอบแรกเนี่ยระดับอำเภอถูกไหมฮะ ยี่สิบกลุ่ม นะครับก็เลือกกันเองมีสองคะแนนเออมีสองคะแนนเนี่ยเลือกเนี่ย นะครับห้ามเลือกห้ามเลือกเกินหนึ่งคะแนนเลือกตัวเองก็ได้นี่คือรอบแรกใช่ไหมครับ เอ่อ ซึ่งถ้าหากว่าดังที่คุณยิ่งชีพพูดนะครับเกิดในกลุ่มอาชีพใด มีผู้สมัครไม่ถึงห้าคน ก็ถือว่า อ่าเข้ารอบใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยในรอบเนี่ย ต้องเคร่งครัดนะครับตัดสิทธิ์เขาไม่ได้เพราะคนสมัครต่ำกว่าห้าคนก็แปลว่าผ่านรอบแรก ใช่ไหมทีนี้ตอนเลือกไขว้ เกิดเลือกไขว้เนี่ยอำเภอไม่มีให้เลือกไขว้ก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะหลักเนี่ยนะครับการการการให้ผ่านไปเลยเนี่ยจะต้องไม่กระทบ กลุ่มอื่นและอำเภออื่น ไว้ง่ายคือ ทุก อำเภอนะครับทั้งเก้าร้อยยี่สิบแปดอำเภอเนี่ย นะครับแต่ละกลุ่มอาชีพ นะครับคือสามคน ถูกไหมครับถ้าหากไม่เกินนี้ ก็เข้ารอบไปสู่จังหวัด นะครับส่วนจังหวัดนี้นะครับก็จะมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมกรุงเทพด้วย รอบนี้จะเหลือแค่กลุ่มอาชีพละ สองคน ใช่ไหมฮะเอ่อ ดังนั้นเนี่ยก็คือสี่สิบ คนต่อหนึ่งจังหวัดตัวเลขทั้งหมดก็คือ เอ่อ สามพัน กับแปดสิบคนถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยในในรอบจังหวัดเนี่ยปัญหาคงไม่เกิด นะครับเพราะว่าตัวคนเนี่ยแต่ละอำเภอนะครับก็เชื่อว่ามาถึงจังหวัดเนี่ยปัญหาคงไม่เกิดแต่ปัญหาจะเกิดในรอบอำเภอนี่แหละ ในจังหวัดที่มีการสมัคร ไม่ครบกลุ่มอาชีพ นั้นหลักในการแก้ปัญหาข้อนี้ไม่ใช่ตัดสิทธิ์อ่ะสมัครไม่ครบใช่ไหมดังนั้นตัด ไม่ใช่ครับ สมัครไม่ถึงก็ถือว่าได้ ได้ได้เลยนะครับส่วนในขั้นตอนว่าต้องเลือกด้วยอย่างคุณนิชีพว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่จะไปตัดสิทธิ์เขาเนี่ยไม่ได้ อันข้อที่หนึ่งนะครับกกต.ต้อง ดำเนินการนะครับแล้วต้องเตรียมการให้พร้อมก่อนถึงวันที่เก้า ที่จะถึงกกต.มีข้อมูลหมดแล้ว นะครับในทาง ข้อกฎหมายผมอ่านหมดแล้ว นะครับ จะไปตัดสิทธิ์เขาเนี่ยไม่ได้เรื่องใหญ่นะครับเพราะตัดสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยพอไปถึงระดับจังหวัดเขาเขาหมดสิทธิ์ในการเลือกไปแล้วไงพอถึงประเทศ มันก็ยุ่งจะแก้ไขจะเยียวยากันยังไงครับ ดังนั้นเนี่ยคือระบบที่เขาวางไว้เนี่ย เมื่อเลือกจังหวัดเออเลือกระดับอำเภอเสร็จวันที่เก้า เขาต้องประกาศให้เรียบร้อย นะครับแล้วถึงจะเป็นระดับจังหวัด นะครับแล้วประกาศเรียบร้อยพับค่อยไปถึงระดับประเทศ ทีนี้ปัญหาของเรื่องคือไปตัดสิทธิ์เขาในต้นเนี่ยไอ้ที่ประกาศไปมันก็ไม่ชอบด้วย กฎหมายไปทั้งหมดดังนั้นข้อนี้นะครับสำคัญมาก นะครับ กรณีเป็นที่สงสัยต้องตีความในทาง ให้สิทธิหรือเป็นคุณต่อประชาชน ไม่ใช่เป็นโทษต่อประชาชน ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ประการที่สองผมคิดว่าคงเป็นเรื่องความโปร่งใสนี่แหละ นะครับ ตามที่สื่อมวลชนถามมาใช่ไหมครับ ก็มีข้อห่วงกังวลว่า เอ๊ะ มีการล็อก กันไหม มีการหัวกัน ถึงขนาดว่ามีชื่อย่อหลุดออกมา ถ้าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย ผมถามว่ากกตจะรับผิดชอบยังไง เพราะกกตยังไม่เคยประกาศออกมานะครับ คือมีแต่ประกาศที่ทำให้ มีความยุ่งยากมากขึ้นในการแนะนำตัว แต่ในแง่ที่ว่าถ้าหากว่า เขาจูงใจด้วยประโยชน์ ให้มาสมัครให้มาเลือกกันเนี่ย อันเนี้ยเป็นความผิดที่มีโทษทางอาญา แต่กกตเนี่ยดูจะปรามเรื่องนี้น้อยไปหน่อย คือคำว่าหัวกันเนี่ยปัญหาคือว่าถ้าเขาชวนกัน ผมเลือกคุณคุณเลือกผมเนี่ยกฎหมายไม่ได้ห้าม แต่ปัญหาคือถ้าหากคุณเลือกผมผมไม่ตังคุณ อันเนี้ยผิดเป็นโทษอาญา ตรงนี้กกตต้อง ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนออกมานะครับ แล้วข้อสำคัญคือการส่งเสริมบทบาทของประชาชนและสื่อมวลชน นะครับ ในการเป็นผู้สังเกตการณ์เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการเลือก จนบัดนี้ผมยังไม่เห็นมีอย่างประกาศ ประกาศเป็นทางการออกมา ระเบียบเป็นทางการออกมาก็ดูยังไม่ปรากฏ เขาให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์ได้ยังครับ
เขาไม่ให้อาจารย์ข้างในหน่วยเลือกเขาไม่ให้
ความจริงมันผิด นะครับ เพราะว่าตามพรบ ตามพรบกกตเนี่ย นะครับ ผู้อำนวยการเลือกทั้งอำเภอระดับอำเภอคือนายอำเภอ ระดับจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัดกับประเทศคือกกตเนี่ยสามารถอนุญาต ให้ผู้อื่นนะครับที่ไม่ได้ผู้สมัครแล้วก็ผู้ที่มีเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปในที่เลือกได้ นะครับ อุปกรณ์สิ่งต่างๆการสื่อสารเนี่ยนะครับหรือกล้องเนี่ยก็ห้ามเฉพาะผู้สมัคร ถ้าอนุญาตให้สื่อเข้าไปได้ก็อนุญาตเครื่องมือสื่อสารได้เพียงแต่ต้องไม่ไปรบกวนกระบวนการในการเลือก ตรงนี้ผมคิดว่าเวลายังยังพอจะทัน นะครับ วันนี้วันอังคารที่สี่ยังมีห้า หก เจ็ดที่วันราชการนะครับ รีบประกาศออกมาเสียนะครับว่าจะทำให้เกิดความโปร่งใสเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้ยังไง นี่คือสองเรื่องใหญ่นะครับที่พวกเราเป็นห่วงนะครับ มีเรื่องอื่นอีกไหมที่เป็นเรื่อง
อาจารย์อาจารย์ถามเพิ่มเติมจากนี้ประมาณ สามสี่ วันก่อนที่จะเลือกระดับอำเภอเนี่ยครับเอ่อเรื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อที่เป็นตัวย่อเนี่ยอาจารย์ มันจะมีการตรวจสอบเนี่ยระยะเวลาที่เหลือเนี่ยมันจะทันในการที่จะชี้แจงหรือว่าอะไรต่อประชาชนให้มันคลายความสงสัยบ้างไหมครับ มันทันไหมอาจารย์
ทัน ทำไมจะไม่ทันล่ะครับ ถ้าจะทำ คือถ้าไม่ทันก็เพราะไม่ทำแล้วครับ ขนาดชื่อชื่อย่อยังออกมาแล้วเนี่ยทีนี้มันมีเป็นข่าวแล้วใช่ไหม
ผมเห็น ผมเห็นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อ ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรต้องสนใจ แล้วก็อยากจะเชิญชวนสื่อมวลชนทำเป็นไม่เห็นไปนะครับ คือ มันไม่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 มีที่มา ไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะครับไม่อธิบายว่าหลักเกณฑ์ในการเลือกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามายังไง ผมเกรงว่าคนที่ปล่อยข่าวอาจจะอยากได้รับความสนใจมั้ง นะครับเอ่อเรียกร้องความสนใจบางอย่างกลัวคนลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีที่มาที่ไปนะครับโดยระบบนี้ออกแบบมาแล้วให้ล็อกผลยาก ซึ่งนี่เป็นเรื่องจริง ระบบนี้ออกแบบมาให้หัวยากให้มันเก่งได้ยากมากว่าใครจะได้เป็นเพราะมันต้องจับสลากเลือกไขว้นะครับโอเคแต่ระบบนี้มีข้อเสียคือพอมันล็อกผลยากมันก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงนะครับแต่ว่าในเมื่อระบบมันออกแบบมายากขนาดนี้แล้วแล้วใครจะไปบอกว่ามันมีตัวเก่งเข้ารอบแน่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ยกเว้นเขารู้อะไรมาว่ามีใครกำลังจะโกงถ้าเขารู้ว่ามีใครกำลังจะโกงเปิดเผยรายละเอียดเลยนะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์ไปเลยแต่ถ้าพูดลอยๆแบบนี้ผมคิดว่าไม่มีประเด็นอะไรควรจะมองข้ามไป
มันมีนิดเดียว ตอนแบ่งสายจับฉลาก ถ้าหากว่าการแบ่งสายเนี่ยไม่โปร่งใส มีการล็อกสายได้เนี่ยก็จะกำหนดตัวตัวได้ ผมคิดว่าข้อที่คนเขากังวลใจเนี่ยคือก็คือเรื่องที่ทำยังไงให้กกต.ทำให้คนเชื่อมั่น ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับไม่มีการล็อกใครไว้ก่อน ทุกคนเสมอกันหมด ที่สมัครเข้าไป ทำให้คนเชื่อมั่นนะครับแล้วปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขณะนี้มันเกิดรายชื่อออกมา เพราะคนไม่เชื่อมั่นไง ว่า ว่าจะมีเรื่องของความเปิดเผยโปร่งใสความล็อกสเปคมันจะไม่เกิดอะไรแบบนี้ก็ต้องทำให้คนเชื่อมั่นออกมานะครับซึ่งเวลาขณะนี้ก็เรียกว่างวดกันทุกขณะนะครับเหลือแค่ห้าวันจะถึงวันเลือกระดับอำเภอแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เวลายังพอมีนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับก็ขอเสริม ทาง คุณยิ่งชีพนะครับก็คือว่าการเลือกไขว้ข้ามอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดด้วยเนี่ยนะครับปัญหาของเรื่องประการสำคัญคือผู้สมัครเนี่ย จะไม่รู้จักกัน นะครับแล้วเอกสารแนะนำตัวก็จำกัดเหลือเกินนะครับวันในวันเลือกก็ห้ามแจก ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยกกต.ต้องมีวิธีการ นะครับมากกว่าที่ทำอยู่ในตอนนี้ให้คนเขารู้จักกัน ถ้าคิดง่ายๆอย่างน้อยอย่างเช่นก่อนจะเริ่มเลือกกันตอนเลือกไขว้ก็ต้องมีโอกาสให้เขาได้ แนะนำตัวรู้จักกันอะไรบางอย่างแล้วมันเรื่องของง่ายๆมันจะเลือกกันยังไง ใช่ไหมครับตรงนี้กกต.ยังไม่ ทำให้ปรากฏออกมานะครับนี่เป็นข้อที่ดูแล้วยังมีปัญหาอยู่มาก ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยังมีเวลาทำให้ทันนะครับ สำคัญคือแต่ละอำเภอเนี่ยในอำเภอเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้ากกต.ไม่ประกาศออกมา ถ้าสื่อในพื้นที่จะขอสังเกตการณ์ถ้ากกต.ไม่บอกเป็นแนวทางไว้เขาก็ไม่กล้าอนุญาตแม้ตามพรบในอำเภออนุญาตได้นะครับผู้ว่าก็อนุญาตได้แต่เขาจะกล้าอนุญาตเหรอครับ ถ้ากกต.ไม่ประกาศแนวทางออกมา ในอำเภอจะกล้าไหมจัดวงให้ผู้สมัครในอำเภอในตอนเลือกไขว้ให้แนะนำตัวกันในอำเภอจะกล้าไหม ถ้าหากกกต.ไม่ประกาศแนวทางออกมางั้นเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ที่กกต.ต้อง มีระเบียบและแนวทางออกมา
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวนั่งแล้วไม่มีอะไรพูดนะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ที่ที่ร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ย ผมเองมีคนโทรมาบอกเลยว่า มีคนเขารู้แล้วว่าใครจะได้ แต่ที่จริงที่จริงในเอกสารนั้นน่ะข้างล่างเขาเขียนไว้ว่าต้องได้หนึ่งคะแนน เขาเขียนนะฮะไม่ได้ไม่เขียนแต่ว่าคนส่วนใหญ่มันมันมองข้าม
ครับ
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 เหมือนเหมือนที่ท่านว่าว่าเอกสารชิ้นนั้นเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีคนสมัครสองคน มันก็เหมือนได้แล้วจริงๆไม่ใช่ ต้องได้หนึ่งคะแนนด้วยเวลาป้าย
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะ อันนี้ถ้าคนสมัครเนี่ยจะรู้ แต่ถ้าชาวบ้านจะงงจะไม่เข้าใจ
ครับ
นะฮะขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยว
นั่งเดี๋ยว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 พูดหมดแล้วไม่ต้องนั่งแล้วนะฮะ
เมื่อกี้เป็นเป็นแค่ เป็นแค่หนังตัวอย่าง <laughs> โอเคครับ